โยโขอานันดะภิกขุวาภิกขุณีวาอุปาสโกวาอุปาสิกาวาธัมมานุธัมมะปฏิปันโนวิหรติ ดูก่อนอานนท์ ภิกษุก็ดีภิกษุณีก็ดีอุบาสกก็ดีอุบาสิกาก็ดีท่านใดที่เป็นผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมอันนี้ขึ้นมาก่อนเลยปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมธัมมานุธัมมะปฏิบัตินะ ปฏิบัติก็คือดำเนินดำเนินธรรมย่อยให้คล้อยตามธรรมใหญ่ธรรมใหญ่ก็คือ โพธิปักขิยธรรมเจ็ดหมวดสามสิบเจ็ดประการหรือมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งธรรมย่อยก็คือข้อปฏิบัติเบื้องต้นพื้นฐานตั้งแต่ปาติโมกขสังวรอินทรีย์สังวรโภชเนมัตตัญญุตาชาคริยานุโยคะการอยู่อย่างมีสติสัมปชัญญะพวกนี้นะเรียกว่าอนุธรรม การดำเนินอนุธรรมให้สอดคล้องกับธรรมใหญ่อย่างนี้นะครับ สามีจิปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติสมควร อนุธรรมจารีเป็นผู้ปฏิบัติคล้อยตามธรรมโน้มเอียงหรือคล้อยไปเป็นไป ดำเนินไปตามธรรมนั้นโสตถาคตังสักกโรติ ภิกษุก็ดีภิกษุณีก็ดีอุบาสกก็ดีอุบาสิกาก็ดีท่านนั้น พุทธบริษัทท่านนั้นแหละชื่อว่าย่อมสักการะสักกโรติชื่อว่าย่อมสักการะ ครุกโรนติชื่อว่าย่อมเคารพมาเนติชื่อว่าย่อมนับถือปูเชติชื่อว่าย่อมบูชา ปรมายะปูชายะด้วยการบูชาอย่างยิ่งอันนี้นะ การบูชาอย่างยิ่งปรมายะปูชายะปรมบูชานะการบูชาอย่างสูงสุดอย่างยิ่งที่สุดนะพระองค์ก็เตือน พุทธบริษัทผ่านท่านพระอานนท์บอกว่าตัสมาติหานันดะดูก่อนอานนท์เพราะเหตุนั้น ธัมมานุธัมมะปฏิปันนาวิหริสามะ สามีจิปปฏิปันนาอนุธัมมจาริโนติเอวันหิโวอานันดะสิกขิตบัง ดูก่อนอานนท์ อันเธอทั้งหลายพึงศึกษาดังต่อไปนี้ว่า ก็คือพึงศึกษาพึงฝึกหัดนะสิกขิตบังพึงฝึกหัดตามหลักอธิศีลสิกขาอธิจิตสิกขาอธิปัญญาสิกขาเพื่อให้เป็นไปดังนี้ว่าเราทั้งหลายจักเป็นผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมเป็นผู้ที่ ปฏิบัติเหมาะสมปฏิบัติสมควรสามีจิก็คือสมควร แล้วก็ปฏิบัติ ดำเนินคล้อยตามธรรมอย่างนี้นะครับอันนี้ก็แสดงการบูชาอย่างยิ่งนะครับ